นำมือ,อพร้อมกันแล้วก็ตั้งนาโมสามจบนะครับนโาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุ อเมสังมหานธิยาอธิวัฒนานังสุรัขันตานังสัพพะเทวานังอเมนาสักการณนะสัพพะเทเวปูเชมะข้าพรเจ้าทั้งหลายหอน้อนมบูชา เจ้าแม่นาทีทาวสีทันดรแม่ยะนางเรือและเทพพย,ยดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ด้วยเครื่องศัาร,ระทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบ กุศลกิจอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณยายเฉลวยโตบวงามผู้วายชนณบัดนี้จะได้ประกอบพิธีรอยอัฐิและอังคารของคุณยายเฉลวยโตบวงงามผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาทีท้าวสีทันดรแม่ยานางเรือและเทพย,ยดาทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองรักษาอัฐิและอังคารของคุณยายเฉลวยโตบงงามผู้วัยชนและขอได้โปรดอนุโมทนา ดนบรรดาลให้ดวงวิญญาณของคุณยายเฉลวยโตวงงามผู้วัยชนจงไปสู่สุคติในสัมปรยายภพประสบสุขในทิพยวิมานชั่วนตรนิรันการเทิน Uh...